สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อ่าหลังจากที่หายไปกันไปนาน <laughs> หลายอาทิตย์เลยไม่ได้ลงคลิปก็ ยังคิดถึงกันอยู่หรือเปล่านะครับ อ่า เพิ่งจะไปเอาแดดมานะครับแดดนี่ก็เอาไปทิ้งไว้ที่ อ่าเพชรบูรณ์นะครับก็เพิ่งจะไปเอามาระหว่างรอ อ่าเรดเดอร์ซ่อมเครื่องอยู่ ยังไม่เสร็จนะครับอ่าวันนี้เป็นวัน อ่าหยุดพอดีก็เดี๋ยวจะเอาแดดเนี่ยมาขี่เล่น นะครับ ก่อนที่ว่าจะ อ่าคันนี้ผมว่าผมว่าจะทำอ่าจัดทรงใหม่นะครับคันนี้ก็จะจัดทรงใหม่สักรอบหนึ่ง คือเดี๋ยวจะทำถังทำอะไรใหม่ นะครับ โอเค ตอนนี้ผม ปรับ สปริงโชคครับอ่าให้มันแข็งกว่าเดิมหน่อยแล้วก็ถอดคาบูออกมาล้างนะครับรถจอดนาน จอดไว้นานมากก็เดี๋ยวเอาถอดคาบูมาล้างก็เดี๋ยวสตาร์ทแล้วก็จูนใหม่สักหน่อยเดี๋ยวมาขี่เล่นกันครับโอเค อาจจะได้แล้วนะครับ โอเคลอง มา ขี่เล่นกันสักหน่อยครับ เป็นลานดินโล่งๆครับเหมือนเดิม อ่ะ ทางแคบไปหน่อยนะครับ <laughs> อะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ก็โอเคครับเมื่อกี้สายไฟหลุดโอ้โหกำลังสนุกเลย มามาต่อกันครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเล่นอีกสักรอบ ยอด ก็ คลิปนี้ก็ออกมารถมาขี่เล่นนะครับก็จะประมาณนี้ครับ อ่าถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอชมคันนี้นะครับว่าจะ อ่าปรับปรุง เปลี่ยนไปยังไงนะครับ โอเคครับลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ